ที่เรียนรูว่าอุปสม,มานุสติกมรมฐาน <c oughs> อุปสม,มานุสติกมรมฐานนี่แปลว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์่นดากว่าปรรดาท่านพุทธบริษัทความจริงเราศึกษากันมาในด้านมหาสติปัฏฐานสูตร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนว่าทุกตอนหลังจากการพิจรารณาอย่างอืนองนอน่นแล้วองค์สมเด็จพระบพิธีแก้วก็ทรงแนะนําว่าทา่านหลายเมื่อเห็นกายหรือเวทนาจิตตาหรือธรรมก็เป็นได้เพียงแต่สักแต่ว่าเห็น โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสำหรับกายไม่เห็นแล้วก็เป็นแต่สักแต่ว่าเห็นก็คิดว่าเราสักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้นมันเป็นที่อาศัยชั่วคราวแล้วก็ทุกคนจงอย่าสนใจกับร่างกายในกายคือกายของตัวเองอย่าร่างอย่าสนใจกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่น แล้วก็จจะอยงอ,อย่าสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดนี่คำสั่งสขรององค์สมเด็จพระบรมสุคตในมหาสติปัฏฐานสูตรยอมมุ่งให้บรรดาท่านพุทธบริษัทละขันห้าเพราะถ้าละขันห้าเส้นได้แล้วเราก็ไปนิพพานตัวอย่างในบุคคลตัวอย่างมีมามาก หลายท่านเลยกันบรรดาท่านพุทธบริษัทก็รับฟังไปแล้วหากว่าท่านั้หลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแล้วก็ใครครวญโดยตามนั้นพยายามตัดเห็นว่าร่างกายเป็นของไม่ดีประกอบไปได้วยโทษร่างกายของเราก็เป็นโทษร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นโทษ ของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่ได้เป็นที่เพึ่งที่อาศัยไม่ได้เป็นสมบัติของเราจริงหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงคิดว่วอย่างนี้ตลอดเวลาท่านทัง้งหลายก็สามารถจะเข้าถึงพนิพพานได้โดยไม่ยากนี่สำหรับเมื่อมาถึงอนุสตินี้องค์สมเด็จพระจินศีทรงแนะนำ ว่าท่านนั้นหลายจงนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ตอนนี้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าใจของเราจับอยู่ในพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่บางท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าหากว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วบทภาวนาบทอื่นกรรมฐานบทอื่นจะใช้ได้หรือไม่ หรือว่าจะมานั่งนึกถึงพริพพานอย่างเดียวเป็นอารมณ์เรื่องการทำจิตให้เข้าถึงพรนิพพานบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องประกอบพระองค์ดังสามเรืการครบถ้วนนั่นคือทีิศีลและศีขาทั้งท่านต้องใคร่ครวญพิจารณาิ่งของท่านเป็นปกติไม่ใช่นั่งนึกถึงพรนิพพานเป็นอารมณ์อย่างเดียว ต้องคิดว่าคนเราถ้าไปจะนีปันไปนิพานได้เราจะไปแบบไหนกันบ้างอยู่ๆเราจะเดินปานิพานอย่างเดียวจะไปได้ไหมก็ต้องตอบว่าไปไม่ได้สมมติว่าเราจะไปจากที่นี่ไปสู่ที่อื่นถ้าเราไม่มีสเสบียงอาหารไม่มีค่าพานนะ ไม่มียานพานะที่จะไปเราจะไปได้ไหมเราจะทุ่มเทกําลังกายกําลังใจของเราไปถ้าร่างกายต้องการอาหารขาดอาหารมันก็ไปไม่ได้เมื่อมีอาหารสมบูรณ์แล้วถ้าว่าเราไม่มีข้าพานะเราก็ไปไม่ได้ถ้าว่าเรามีค่าพานะแล้วเราไม่มีพานะเราก็ไปไม่ได้ข้อน,นี้มีประมาณชั้นใด บรรดาท่านพุทธบริสัทธงหลายต้องการจะไปพะนิพานธ์คือใช้อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์มีจิตมุ่งมั่นเฉพาะพระนิพาน์โดยเฉพาะไม่มีความประสงค์ไปจุดอื่นเราก็มาน,นึกถึงว่าข้าพเจ้าขอปนิพานข้าพเจ้าตั้งใจม่นิพัน์ข้าพเจ้าอยากจะไปพนิพันธ์ หรือข้าพเจ้าต้องการพะนิพานโดยเฉพาะถ้านึกอย่างนี้เฉยๆ <c oughs> มันเยอะก็จะก,กลายเป็นนึกแบบนกแกว้วนกขนทองไปเป็นอันว่าเหมือนกับเราอยากจะจากบ้านนี้ไปอยู่บ้านโน้นเราก็นั่งบนว่าเราอยากจะไปบ้านโน้นเราจะไปบ้านโน้นเราตั้งใจจะไปบ้านโน้น เราพร้อมที่จะไปบ้านโน้นเราก็ไปไม่ได้ข้อนี้มีประมาณชั้นใดท่านที่ปรารบพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็เหมือนกันการปรารบพระนิพพานเป็นอารมณ์ในเบื้องแรกเขบันดาท่านพุทธบริษัทพยายามนึกถึงศีลเป็นพื้นฐานก่อน ว่าที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาส,าสัสดาทรงแนะนำจุดใหญ่นั่นก็คือศีลเป็นการปูผ้าพื้นตัดปัญญเวนท้าบริการเรียกว่าตัดมายภูมเพราะว่าถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์เราก็ไม่ไปอบายภูมคือไม่เกิดเป็นสนรกไม่เกิดเป็นเปรตไม่สุรกายเป็นเศรษฐชนัน ถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีมีสติปัญญามีความสามารถมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็พร้อมมูลบริบูรณ์ประทรัพย์สิงครานปราศจากความโรคภัยไข้เจ็บปราศจากพยันตนะไยต่างๆที่จะเข้ามาเบียดเบียนเจอคนเป็นคนมีวาจาดีเป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟัง <c oughs> แล้วก็จะมีสติสมชัญญาดีสมบูรณ์บริบูรณ์มีบุคคลใต้บังคับบัญชาก็อยู่ในอวาดนี่อันดับแรกที่องค์สมเด็จพระบรมโูกกนนายกล่าวว่าคนที่ต้องการไปพระนิพพานต้องทำแบบนี้ก่อนอันดับแรกใครโครนศีลที่ได้วศีรานุสติกรรมฐาน จัดว่าศีลเป็นกําลังสําคัญที่จะทําให้เราเข้าถึงนินพนธ์ผานไปอันดับต้นอันดับที่สองรองลงมาถอยหลังมาสนิทองค์สมเด็จพระทศพลแนะนําให้บรรดาท่านพุทธบริษัทปรารบเรื่องทานเป็นสําคัญในการสงเคราะห์สิ่งกใดกันทานนี้จัดว่าเป็นสมเบียงสําหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่จะเข้าสู่พนิพน์ ฉะนั้นจึงคือควรเจริญจารานุสติกรรมฐานด้วยการเจริญนี่ไม่จะนั่งนึกเฉยๆต้องปฏิบัติด,ด้วยเห็นว่าทรัพย์สินคราญทั้งหมดที่ปรากฏไ่่มีอยู่นี้ไม่มีใครซึ่งเป็นเจ้าของสมบัติที่ปกครองอยู่เวลาจะตายจะนำไปได้การให้ทานเป็นการสละกำลังใจที่เต็มปฏิมัจฉาดิยะคือความตนี ถ้ามีกําลังใจดีก็หวนไปพิจารณาทงจคา,านุสติกรรมฐานว่นาศึกษากันมาว่าอย่างไรบ้างจาคานุสติกรรมฐานเป็นตัวสําคัญเป็นกรรมฐานใหญ่สามารถจะทําจิตใจของเราเข้าถึงนิพพานได้มาเมื่อมีจาคาีานุสติกรรมฐานควบคุมศีลให้บริสุทธิ์ไม่ดีแล้ว องสมเด็จพระบทิตแก้วก็ให้รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิมีการทรงตัวเรื่องสมาธิที่มีความสำคัญถ้าจิตใจของธรรมดายท่านพุทธมริรสทรงมั่นอยู่ในสมาธิคือควบคุมกำลังจิตไม่ให้จิตตินน้อมไปคิดในธทรมที่เป็นส่วนอกุศลแั้งกำลังจิตของตนไว้ในส่วนที่เป็นกุศลฝ่ายเดียว ที่เราเรียกกันว่าฌานกำลังฌานสมาบัติสามารถจะกำจัดกิเลสกิราคะหรือว่าโลภโทสะโมหะได้ในการข่มเข้าไว้ให้กิเลสเสียกำลังต่อจากนั้นปัญญาก็จะเกิดเดิยมยน่ายเขงสมาธิจะเห็นว่าขันห้าเป็นภัยใหญ่ ชาติพิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์มองเห็นทุกข์ของความเกิดว่าที่เราเกิดมันีนีก่อนจะเกิดมันก็ทุกข์เมื่อก่อนจะคลอดจากท้องแม่เต็มไปด้วยความทุกข์เมื่อขณะที่อยู่ในคันมารดาเราจะเห็นว่าพิจารณาเอานะไม่อยู่อาจจะจําไม่ได้ เรามีที่อยู่แคบๆเกลือกลัวไปได้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองภายในโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่อเลือดเน้เลือดน,อดนี่ที่เราสนใจว่าคนเลือดดีมีผิวงามแต่ด้าว,ว่าท่านทั้งหลายเมื <c oughs> ่อแต่เลือดมันหลั่งไหลมาจากร่างกายเมาไรเราก็รังเกียจว่าเลือดสปกปรกเหม็นขาว ฉะนั้นตอนการที่อยู่ในคันมารดาที่เราจมอยู่ในกองเลือดมันจะมีความสุขและมีความทุกข์ห้องแคบแคบที่เราไม่สามารถจะขยับกายไหวต้องทนทุกข์ก็ตรมานอยู่ในคันขอม้มารดาทั้งสิบเตือนมันสุขหรือมันทุกข์ <c oughs> จะเหยียดแขนเหยียดขาก็ไม่ได้เวลานี้เราเอวสระเดินได้บริหารกายได้ทุกอย่าง เรายังบ่นว่าร่างกายของเรามีทุกข์ประเดี๋ยวก็ปวดโน่นปวดนี่มันไม่ดีตรงนั้นมันไม่ดีตรงนี้ประเดี๋ยวก็หิวอย่างนั้นประเดี๋ยวก็ร้อนอย่างนี้เดี๋ยวก็หนาวอย่างโน้นประเดี๋ยวก็กระทบก,กระทั่งอาร,รมณ์ที่เป็นที่ไม่พอใจ <c oughs> เป็นอันว่าเราเห็นแล้วได้ยอย่างวันอยู่ในคันมันดาเป็นทุกข์เมื่อออกจากคันมันดาก็ทุกข์หนัก ร่างกายที่รับความอบอุ่นจากในคันมานดามันกระทบร่างกายเข้าความหนาวก็ทบความร้อนก็ทบแสบกายส่งเสียงร้องเจ้าออกมาดีไม่ดีหมอตำแยบอกว่าเด็กคนนี้ร้องเสียงดังกําลังดีแต่ความจริงนะเบกายของความทุกข์เรื่องข้องการร้องเนี่ยมันต้องทุกข์จัด ต่อมาจากนั้นเวลาเราจะถ่ายอุจาระปัสสาวะขณะที่ช่วยตัวไม่ได้ก็ต้องถ่ายอุจาระปัสสาวะมากําลังที่นอนอยู่นั่นในเมื่อเราเกลือเรากลัวอยู่กับอุจาระปัสสาวะมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองนั่งเน็กดูเด็กก็มีชีวิตจิตใจเหมือนคน หลังจากนั้นถ้าราใะหิวอาหารบิดามารดาพี่เลี้ยงไม่ทราบต้องร้องแสดงการให้ปรากฏตอนเป็นเด็กมีความปรารถนาไม่เป็นไปตามใจนึกทุกอย่างมันเป็นความสุขและความทุกข์ลองนึกดูว่าเราโตแล้วนี่ต้องการอย่างนั้นก็ไม่ได้ต้องการอย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องการหวานได้เปรี้ยวต้องการเปรี้ยวได้เค็มต้องการเค็มได้ขม แล้วเมื่อมันไม่สมใจเรานึกที่มันมีความสุขหรือความทุกข์ต่อมาเมื่อโตก็ต้องรับภาระทุกอย่างงานที่ทำไม่มีที่สิ้นสุดของบุคคลผู้มีชีวิตเมื่อเวลาถึงไม่ร่างกายไม่สามารถจะทำอะไรได้สมองก็ยังมีความคิดว่าต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้ คนที่ตายไปแล้วทุกคนไม่มีใครจบกิจที่ตนปรารถนาอาการอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์เน้อกายที่เราครองอยู่นี่มันสะอาดหรือว่ามันสกปรกถ้าเราจะปรารบความรักปรารถนาในคู่ครองแล้วก็นั่งมองดูเส้นดีเราต้องการคนสวยเราต้องการคนที่มีรูปร่างหน้าตาพิจินารัก อิวพันธ์วิธีหน้าปรารถนาสําหรับเราแต่เราเขาเขากับเราใครสะอาดขครเขากับเราใครดีอร่างกายของแต่ละคนนี้สะอาดน่ารักหรือยังไงเมื่อพิจารณาไปภายในก็เห็นว่ามีสภาพเต็มไปด้ความสกปรกโสมม และการอย่างนี้ความรักที่เรามีความปรารถนาอยู่นั่นมันมีความหวาขนขณะเมื่อความรักยังปรากฏเมื่อมีความสัมผัสกับอารมณ์ใจรีคิดคดกล่าวคือที่ขัดข้องสิ่งกันละกันอารมณ์ขุ่นมัวมันก็เกิดอาการที่อารมณ์ขุ่นมืมัวมันเกิดขึนด้นนั้นมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์เห็นทุกข์หอยัง ว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมันเป็นร่างกายที่เต็มด้วยความทุกข์มันเป็นร่างกายที่ประกอบด้วยความสกปรกสม,ม่มอย่างที่พูดไปแล้วในกายยกตานุสติกรรมฐานเพราะนำไปทุกข์ขังในที่สุดร่างกายนี้ก็ตายตายแล้วเราแบกเอาคนรักไปได้ไหม คนที่เรารักยิิงสามีหรือปัญญาบุทที่ดาา่าใครก็ตามที่เรารักเขาตายพร้อมกันกับเราไหมเวลาที่เราจะตายเวลาที่เรามีป่วยเป็นทุกขเวทนานี่เขาป่วยกับเราหรือเปล่าเป็นเว่าเราเท่านั้นเป็นผู้รับผลในตนเอง แล้วก็พิจารณาต่อไปว่าเจ้าร่างกายนี่มันไม่ทรงตัวนันก็แก่เรื่อยไปแล้วในที่สุดมันก็ตายในเมื่อร่างกายมันจะตายตายแล้วไปไหนถ้าจิตละใจของเราเลวเราก็ไปอบายภูมินีเราเสกัดกั้นเราก็มาบายภูมิด้วยการทรงศินให้บริสุทธิ์เราเสกัดกั้นความยากลําบากในในทรัพย์สินคลานด้วยการให้ทานเป็นกําลัง ป้องกันความจนเข้าไว้ถ้าไปพระนิพพานยังไม่ได้เราจะเกิดเมื่อไรเราก็มีความสุขเพราะทรัพย์สิงครานมากเรารักษากำลังใจให้ทรงตัวตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าคเจ้าทรงสอนจะเป็นการภาวนาแล้วพิจารณาอะไรก็ตามจะเพ่งกับสิงก็ตามให้จิตมันทรงอารมณ์ ตามที่เราต้องการนี่เป็นกำลังใหญ่พระยาเก้าก็ไปสู่พระนิพพานพิจารณากนได้ภรวนากนได้ใครควรคนได้ทรงจิตอารมณ์ทรงตัวก็ได้เมื่อจิตใจทรงอารมณ์เป็นชันจิตมีสภาพหยุดเหมือนกับคนวิ่งเหนื่อยเหนื่อยความฉลาดไม่เกิดมันเหนื่อยมากคิดอะไรไม่ออก ถ้าเราหยุดยืนพักให้หายเหนื่อยจิตใจมันก็แจ่มใสมองอะไรก็เห็นชัดถนัดอยากคิดอะไรก็ได้สมความปรารถนาปัญญามันก็เกิดข้อน,นี้มีประมาชั้นใดถ้าบรรดาท่านพุทธบริสทันหลายทางกำลังใจให้สรงตัวมีจิตสงบสงัดปราศจากอารมณ์อย่างอื่นเข้ามารบกวน เราตั้งอารมณ์ไว้ในกุศลส่วนใดส่วนหนึ่งให้ตั้งอยู่แต่เฉพาะอารมณ์นั้นอย่างนี้จัดว่าฌานเรืยอสมาธิเมื่อทรงสมาธิดีแล้วหรือว่าก่อนจะทรงอารมณ์อย่างนั้นเราก็พิจารณาขันห้าตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าขันห้ามีสภาพไม่เทียง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในทำกลางมีการสลายตัวไปในสุดขันห่านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่้องเราสิจริงๆบรรดาท่านพุระบริษัตชายหญิงเคยธนุถนหนอมมนันด้วยรายการทั้งปวงเอาเอกเอาใจมันทุกอย่างสิ่งไรที่มันต้องการเราหาให้ แต่ถ้าว่าท่านทั้งหลายสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นไปตามความเราปรารถนาไหมร่างกายมันจะทรงตัวไหมเราไม่อยากแก่มันแก่ไหมเราไม่อยากป่วยมันป่วยไหมเราไม่อยากตายมันตายไหมมันไม่เชื่อเราเลี้ยงเท่าไรมันก็ไม่เคยตามใจเรา แต่เมื่อสภาวะเป็นเช่นนี้โดยกบรรดาท่านพุทธบริษัทเรายังจะหลงร่างกายเพื่อประโยชน์อะไรพบไหนเป็นแดนที่เราควรจะเกิดอบายภูมิเราไม่ต้องพูดกันเพราะว่าอบายภูมินั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครต้องการคือเกินการเกิดเป็นสัตว์นรกเปิดอสุรกายเสดิจฉัน เป็นแดนที่เต็มไปด้วยความกันดานเป็นแดนที่มีความปรารถนาไม่สมหวังเราไม่ต้องการเราก็สกัดกั้นมันเสร็จแล้วเดิมยหน่ายของศีลทานังสกโสทานังการจะไปสู่สวรรค์ได้แล้วก็ใช้ทานเป็นกําลังเอศีลก็เป็นกําลังอีกกําลังหนึ่งให้เราเกิดบนสวรรค์สําหรับพรมโลกนั้นเราก็ใช้กําลังฌานเป็นเครื่องยึดเหนีย่ยว เป็นยางเหนียวที่จะให้เราเกาะติดอยู่ในพรมโลกเราทําได้แต่ว่ามนุษยสโลกเทวโลกพรมโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทแั่งหลายเป็นแดนที่้นทุกแล้วด้วยอย่างพวกเราทั้งหมดเคยเกิดเป็นมนุษย์กันมานับชาติไม่ทนเคยเป็นเทวดาเป็นพรม,มนับชาติไม่ทน <c oughs> เคยเกิดในอบายภูมิมาแล้ว <c oughs> เคยลงนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเศรษฐชาตสตรสติฉานเป็นมาแล้วทั้งหมดแต่ว่าความสิส้นสุดในการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีถ้าเรา,าดิ้นรนไม่รักษาความดีคือปล่อยให้ความชั่วครอบงำจิตเราก็เห็นจะไม่มีทางที่จะพ้น เตที่เป็นอมิตรคือเป็นศัตรูได้ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ได้แก่มนุษย์โลกเทวโลกและพรทมโลกและบบยภูมิทั้งสี่ประการเอเจนั้นโอสมเด็จพระพิชิตามาร,รมุรมัสสัจดาสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> จึงแนะนำให้บันดาแทานพุทธบริสันนายทรงกำลังใจไว้เพื่อพระนิพพาน ว่าการเกิดในคราวนี้ถือว่าเป็นการเกิดในวาระสุดท้ายที่สุดในชีวิตของเราว่าการเกิดเป็นมนุษย์คนดีเทวดาก็ดีพรหมก็ด,กดีไม่เป็นแดนพ้นความทุกข์ไม่สามารถจะสรงความสุขได้อย่างจริงจังเมื่อความสุขมันทรงไม่ได้อย่างจริงจังเราก็ไม่ต้องการมัน แดนที่มีความสุขมยความสม่ำลันอย่างยิ่งที่องค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าสมแต่กัมมันดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงนั่นก็คือแดนของพระน,นิพพานพระนิพพานมีแดนไหมหรือว่าพระนิพพานศูนย์ศูนย์หรือไม่ศูนย์มีแดนหรือไม่มีแดน ถ้าเราเป็นสาวกของกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ต้องคิดคิดว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระธรรมสามตรสอนเราในชาตินี้ที่องค์สมเด็จพระจินสีว่าวิ่ไเป็นเชื่อของความทุกข์มันก็ทุกข์จริงๆอันนี้เป็นปัจจัยเกยิดความสุขมันก็สุขจริงๆอันนี้ของสุปกปโรกโสมมันไม่สะอาดมันก็สุปกปโรกจริงๆ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราเราพิจารณาเห็นแล้วว่าเป็นความจริงทุกอย่างฉะนั้นแดนที่มีความสุขจริงอย่างยิ่งไม่มีทุกเจือผลก็คือแดนพรนิพพานแดนพระนิพพานก็เป็นแดนจริงๆมีความสุขจริงๆแล้วก็ต้องมีจริง พระบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงมีอารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตมันก็ไม่ถอยเมื่อจิตมันไม่ถอยทำยังไงก็เราก็มีอย่างเดียวการก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานแต่ว่าขอเตือนสักนิดถ้าจะทำจิตของเราให้ทรงอารมณ์เป็นพระนิพพานจริงๆพระบรรดาท่านมิสุสมณเณรพุทธบริษัท,ท,าท,ทชายหญิงจะพยายามทรงอารมณ์ บารมีสิบระการไม่ครบถ้วนอันนี้ทิ้งไม่ได้แกะบารมีสิบระการเมื่อสิ่งไหนบ้างที่ยังไม่มีสําหรับเราเรายังบกพร่องอยู่อย่าให้บกพร่องและใช้กําลังสมาธิควบคุมไม่ทรงตัวให้มีกําลังเจรณะสิบห้าที่เป็นกําแพงกัน้นที่จะไม่ให้เราตกเข้าอยู่ในสภาวะของความชัว่วแห่งจิต อีกอย่างหนึ่งกำลังที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรว่าจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เข้าถึงความสุขนั่นก็คืออิทธิบาทสีรวมความว่าถ้าเราต้องการพระนิพพานและคุณธรรมทั้งสามรายการนี้ยายคลาดจากจิตขาบันดาแต่พุทธบริษัทพระปุษสาวกคุงอ,องสมเด็จพระธรรมสัมิตรทรงกำลังสามรายการให้ทรงตัว แล้วก็ใครค่ครวญหาความจริงว่าร่างกายมันเป็นโทษมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาหาความดีไม่ได้เกิดเป็นคนเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรมก็ไม่พ้นทุกข์เมื่อสิ้นวาสนาบาร,รมีเมื่อไรก็ต้องกลับมาเป็นคนใหม่ดีไม่ดีกันเลยลงนรกไม่เป็นเรื่องนี่สำหรับเรื่องของพนิพพานนี้บางปัดบางที่เขาโบสศูนย์ส่วนใหญ่ แต่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าไม่ศูนย์ในเมื่อศูนย์นั้วไม่ศูนย์นัก็ต้องพิสูน์คำสั่งสอนขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการฝึกมโนโมธิธิหรือที่ยจักรยานวาิชาการทันหลายทั้งหมดเหล่านี้ของเรามีครบถ้วนบริบูรณ์ต้องการอะไรก็ได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับกำลังใจขอามันดาทานพุทธบริษัท ถ้ากำลังใจของท่านไม่สู้ปฏิเวทาที่องค์สมเด็จพระบรมครูให้ก็ไม่เกิดประโยชน์สำหรับท่านแต่กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสู้เมื่อไรเป็นอันว่าคําสอนองค์สมเด็จไปจอมตรายใจชี้ชัดให้บรรดาท่านพุทธบริษัททราบว่าพนิพานนั้นสูญหรือไม่สูญ <c oughs> คำนิพานนางประมังสูญอย่างอะไรสูญกันแน่นิพานสูญหรือว่าอะไรสูญในพระบาลีข้อน,นี้ท่านกล่าวว่านิพานเป็นธรรมะอย่างบ้างอย่างยิ่งว่างอะไรก็ว่างจากกิเลสทันหาอุปาทานและกุศลกรรมถ้าไม่ได้บอกว่าว่างจากสภาวะของพนิพาน เป็นอันว่าพระนิพพานทรงไว้ในกำลังใจแล้วควบคุมใจไว้ในทา,า,านจาาคานนสติกรรมฐานในศีลานุสติกรรมฐานในกายกตานุสติกรรมฐานในอสุภกรรมฐานในมรณา,านุสติกรรมฐาน ควบคุมลงกำลังใจเขาไว้แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณคือพิจารณาริยสัตว์ตามนิองสมเด็จพระสงฆ์สวัสดิ์ิสภาพทรงสอนแล้วก็ใช้มโนยิทธิที่สามารถปฏิบัติกันได้แล้วเข้าไปตรวจพระนิพพานบรรดาแทนพุทธบริษัททุกท่านจะหายสงสัยทันทีว่าพระนิพพานขององค์สมเด็จพระจินทร์สีนอยู่ที่ไหนอรบรรดาแทนพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับคำแนะน,นำในวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วต่อไปขอสาวกอ,องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงกำลังกายตามอัธิยาสัยจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้แต่ให้ก็ขอยกำลังใจของท่านตั้งจิตไว้ตรงเฉพาะพระนิพพาน แล้วก็ปฏิบัติพระกรรมฐานทุกอย่างให้ทรงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลและสมาธิทั้งๆรายการใหญ่กลาดจากใจแล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณเป็นอาวุธประหารประหารฆ่าสึกกกิเลสให้ขาดเป็นสมุทเฉตะหารสำหรับเวลาการได้อธิบายกันก็หมดแล้วขอบรรดาท่ามพุทธบริษัทพระวัสาวกงคองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงกำลังใจไว้ตามที่แนะนำมา จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี